ขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่ ไม่รู้ว่ามันยากไหมนะ แต่มันต้องเป็นวงจร โอ้โห แล้วขุดผิดอีกแล้วไง ที่จริงเนี่ย บล็อกตรงกลางไม่ต้องขุดนะ ขุดแค่สองบล็อก แล้วก็เอา redstone torch แล้วก็ redstone ธรรมดามา นี่ แล้วก็วาง redstone torch อย่างนี้ ก็วาง redstone ธรรมดาอย่างนี้ แล้วก็ปิดไว้ครับ อุดไว้ อุดตรงนี้ โอเค แล้วก็เอา redstone repeater มา ต้องวางให้มันหันมาอย่างนี้นะ เพราะว่ามันจะได้เป็นไฟกระพริบแบบนี้ พอเป็นไฟกระพริบแล้วก็เอา redstone ธรรมดามา ก็วางตรงนี้ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ มันก็จะยิงออกแบบนี้แล้วนะ